สวัสดีครับวันนี้กับ dontink react สำหรับวันนี้ก็อยู่กับวงบอยกรุ๊ปคุณภาพอีกวงหนึ่งนะผมซึ่งแบบได้รับการบ่มเพาะมาจากรายการ ไอแลนด์ นะซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมี ไอแลนด์ สองนะเราติดตามได้เลย แต่ว่าเราไปพบกับวงนี้ก่อนเลยผมวันนี้เราอยู่กับวง ENHYPEN กับ comeback เพลงล่าสุดผมชื่อเพลงว่า Blessed Cursed นะเท่าที่ผมดู teaser เนี่ยคือแบบเดือดแน่นอนนะ มี teaser เดี่ยวด้วยนะครับใครเมนใครก็แบบ ไปตามได้เลยไปกรี๊ดได้เลยนะ teaser เดี่ยวนะก็ไปรับชมกันเลยผม ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไปผมกับ Blessed Cursed เป็นแบบร็อกร็อกนิดนึงนะเท่าที่ดู teaser โอ้โหเปิดด้วยพี่เจเลยดูจัด ดูสายตากันซะก่อน We go โอ้โห จงวอน ซึ่งคุณปะ เจ๊กเจ๊กต้องไล่นึกชื่อแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูประวัติมา ฮีซึง นิกิช่วงหลังแบบผมโคตรชอบเลยวะ หน้าแบบอาจจะตรงท้ายผมนะ นิกิ เพลงดีนะผมชอบมาก ปลุกความร็อกในตัวคุณ วิชวลจัดอะ วงนี้เต้นโคตรเป๊ะนะ โอ้ยหล่อเกินหล่อเกิน ซองฮุนมั้งใช่ปะ น่าจะซองฮุนนะ ฮีซึงนี่ผมชมพูตั้งแต่เพลงที่แล้วป่าวะ หรือผมเห็นในงานประกาศรางวัล ไม่แน่ใจนะ แต่น้องคนนี้ผมลืมชื่อว่ะขอโทษด้วย โอ้ เจคหล่อเกิน จมูกมีแลบลิ้นด้วย ลุคเจ้าชายจัดๆอ่ะ เพลงแบบ จบแล้วเหรอ เพลงแค่สามนาทีเองอะ สองนาทีกว่า ไม่รวมนู่นนี่นั่น เพลงจบโคตรไว เป็นซองฮุนจริงด้วยนะพี่คนหล่อ แบบหล่อเกินลุคเจ้าชายโคตรๆเลยนะ แล้วก็น้องคิมซอนอูนะ ขออภัยเมนด้วยนะผม จำไม่ได้จริงไม่จำไม่ได้คนเดียวได้ไงวะมัน คนอื่นที่ชื่อแล่นมาป้าป้าป้าเลยนะซอนอูชื่อไม่มา ก็จบไปแล้วผมสำหรับ reaction เพลง Blessed Cursed ของ ENHYPEN วู้ สำหรับเพลงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะเพราะมันแบบความร็อกอะมันแบบ ปลุกความร็อกสมัยมัธยมอะผม ชอบตั้งแต่ท่อนขึ้นแล้วนะแล้วก็ไล่ไปถึงท่อนฮุกคือแบบดีนะเพลงนี้ เข้า playlist แน่นอนนะครับแล้วก็ ลายเต้นวงนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องห่วงอยู่แล้วอะคือแบบเป๊ะปังเวอร์นะวงนี้ ที่สะดุดตาผมเนี่ยเป็นเจคนะเพลงนี้รู้สึกว่าแบบ เด่นแบบหล่อกระชากใจมากโคตร cute นะ ส่วนซองฮุนไมเมเนี่ยก็ หล่อเจ้าชายอยู่แล้วนะครับลุคแบบ ลูกคนรวยอะ เจ้าชายอะไรประมาณนี้เลยนะ ดี สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะผมอันยอง